เรียกว่าจากนักแสดงนะครับก้าวสู่ศิลปินขวัญใจแฟนๆเป็นที่เรียบร้อยนั่นคือหนุ่มพีพีกฤษฏ์นะแล้วก็ตอนนี้นะเขายังโดดเด่นนะครับด้าน fashionista นะจนตอนนี้นะครับขึ้นแต้มนะครับเป็น brand ambassador นะครับชาวไทยคนแรกของแบรนด์นะครับ Balenciaga เป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมและเมื่อวานนี้นะครับ1ตุลาคมที่ผ่านมานะครับหนุ่มพีพีก็ได้ปรากฏตัวด้วยลุคนะครับ front row สุดปังเพื่อร่วมชมโชว์นะครับ Balenciaga นะครับ Summer 24นะที่เมืองปารีสประเทศฝรั่งเศสนะบอกเลยว่าถ้าพีพีไม่เลิศแล้วใครจะเลิศ
เออ <chuckles>
นี่เลยครับเขามาในลุคนี้คุณผู้ชมกับลุคเสื้อโอเวอร์เคิร์ทสีเทาซีเมนต์แล้วก็สวมทับนะครับด้วยเสื้อ hoodie แล้วก็มีกางเกงนะครับ sweatpants สีดำเนี่ยคุณผู้ชมจาก Balenciaga นะคอลเลกชันฤดูใบไม้ผลิ2024 และนอกจากที่เขานะครับเรียกว่าอะไรอ่ะก้าวถึงงานปุ๊บนะ
อืมอืม
มีพี่ๆตากล้องนะคุณผู้ชมจากสื่อต่างประเทศลุมไม่หยุดแบบว่าถ่ายรูปไม่พอยังตะโกนเรียกชื่อว่าพีพีแล้วก็ส่งเสียงให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากนะครับและอีกหนึ่งความปังคุณผู้ชมงานดีนะครับหนุ่มพีพีของเรานะครับก็ได้เจอคนนี้เลยอย่างแม่ชมนี่เลยก็ขอมาอวดความแซ่บด้วยลุคนะครับจาก
เออ
Balenciaga นะครับ haute couture นะนี่เลยบอกเลยว่าปังมากแม่สมราคาแม่ก็คือแม่ดูสิ สวยนะชุดนี้นะชอบกระเป๋ามากเลยคุณผู้ชมนี่ระยิบระยับนะ แล้วเมื่อแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรงานปังนะครับแล้วก็มีศิลปินนะครับชื่อดังมาเจอกันทั้งทีนะแล้วหนุ่มพีพีบอกเลยว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับนะก็ทำเอาแฟนคลับนะครับเกิดแฮชแท็กนี้เกิดขึ้นนั่นคือแฮชแท็ก Balenciaga นะครับ Summer 24 x PP กิจนะครับจนพุ่งติดเทรนด์ X เป็นอันดับ 2 ทันทีคุณผู้ชมเมื่อกี้เขาได้เจอกันก็คือน่ารักนะ
อืม
นะ นี่เลยแล้วคือแม่ชมอย่างที่บอกว่าลุคไหนก็คือปังมากอย่างหนุ่มพีพีบอกเลยว่าไม่ต้องพูดถึงก็คือเราให้100เต็ม100ครับคุณผู้ชมนี
<chuckles>
่ เป็นเรียกอีกหนึ่งแบบว่าเป็นปรากฏการณ์นะครับที่บอกว่าเป็นศิลปินของแบบว่าเมืองไทยที่ไปประกาศความปังนะครับถึงเมืองปารีสประเทศฝรั่งเศสนะ นี่ดูสิสื่อลุมเลยนะ
เออสีเดียวกันว่าผมซิดกับผมน้องพีพี
โอ้
อ๋อมี reference <laughs>
มี reference ใช่ไหม บังเอิญตรงกัน นะเนี่ยก็เดี๋ยวก็รอความปังของหนุ่มคนนี้กันต่อใช่ว่าเดี๋ยวจะมีผลงานดีๆปังๆออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอย่างแบบว่า อีกเยอะนะยังไงแฟนคลับก็ติดตามกันได้นะครับ
Okay.